สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวผึ้งปรุงนะคะ วันนี้นะคะผึ้งจะทำเมนูขนมปลากริมไข่เต่าค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำทานหรือว่าทำขายได้เลยค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะบอกเทคนิคในการทำนะคะ จนขนมออกมาอร่อยแน่นอนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำนะคะ ผึ้งฝากกดติดตามช่องของผึ้งไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ผึ้งทำคลิปต่อๆไปนะคะ เราไปดูส่วนผสมค่ะ ส่วนผสมของแป้งมีแป้งข้าวเจ้านะคะ มีแป้งมัน มีแป้งข้าวเหนียวหัวกะทิ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เราเอาแป้งข้าวเจ้า 200 กรัมนะคะ แป้งมัน 30 กรัม แป้งข้าวเหนียว 30 กรัม ผสมให้เข้ากัน ผสมกันค่ะ จากนั้นเติมหัวกะทิ 50 ml ลงไปนวด แล้วเราก็เติมน้ำนะคะ นวดนวดนวดให้มันเนียนเข้าด้วยกันเลยค่ะ พอเนียนเข้าด้วยกันแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมนวดจนเนียนแป้งมันจะได้นุ่มนะคะ แล้วเราก็เอาไปผสมน้ำที่เหลือนะคะ ให้แป้งละลาย เป็นเนื้อเดียวกัน เพิ่งใช้น้ำ 400 ml นะคะ นี่นะคะ พอมันละลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปกวนบนไฟนะคะ ผึ้งจะใช้ไฟอ่อนไม่ใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวขนมมันจะไหม้ก่อนที่มันจะสุกนะคะ เรานวดจนไม่ติดกระทะถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟยกลงมานะคะ แล้วเราก็จะไปนวดต่อนะคะ ผึ้งจะใช้แป้งมันเป็นแป้งนวลในการนวดแป้งต่อนะคะ แป้งก็จะอุ่นๆนะคะ นวดจนให้แป้งมันเนียนอีกรอบนึงนะคะ แล้วผึ้งก็จะแบ่งแป้งออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งจะทำปลากริม ส่วนหนึ่งจะทำไข่เต่านะคะ อันนี้เป็นตัวปลากริมค่ะ เห็นไหมคะ เป็นส่วนเป็นกลมๆอันนี้ตัวไข่เต่านะคะ เรามาดูวิธีการทำตัวไข่เต่ากันค่ะ หยิบแป้งมานะคะ แล้วก็คลึงให้กลมเหมือนบัวลอยแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวปลากริมค่ะ หยิบแป้งขึ้นมานะคะ แล้วก็คลึงไปแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นเส้นแบบนี้นะคะ คลึงไปแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นเส้นแบบนี้ อันนี้คือแป้งที่เราทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราตั้งพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำเชื่อมนะคะ เราก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลอ้อยนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็เติมหางกะทิลงไปผสม จากนั้นเดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟค่ะ ผึ้งใช้ไฟออกกลางนะคะ ต้มจนมันเดือดละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอเดือดอีกครั้งนึงนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟยกลงค่ะ ต่อไปเราทำตัวกะทินะคะ ใช้หัวกะทิ 500 ml นะคะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ คนผสมให้เกลือละลายนะคะ คนให้เกลือมันละลายนะคะ จากนั้นนำไปตั้งบนเตาค่ะ เปิดไฟกลางนะคะ ต้มจนให้กะทินะคะ มันเดือดนะคะ แต่ไม่ต้องให้เดือดพล่านนะคะ เดี๋ยวมันจะแตกมันออกมาไม่สวยนะคะ แค่เดือดเฉยๆค่ะ จากนั้นนะคะ เราต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาตัวเส้นปลากริมนะคะ ลงไปลวกไปต้มนะคะ พอต้มไปสักพักนึงนะคะ เส้นมันจะสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาด้านบนแบบนี้ถือว่าสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใช้กระชอนนะคะ ตักตัวเส้นปลากริมนะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วเอาไปใส่ในตัวน้ำเชื่อมทันทีเลยนะคะ ตัวปลากริมก็ร้อนนะคะ ตัวน้ำเชื่อมก็ร้อน ฉะนั้นเอาไปใส่ไว้ได้เลยค่ะ เอาไปแช่ไว้เลย เอาเส้นไปแช่ไว้แบบนี้นะคะ ผึ้งจะไม่ตั้งไฟแล้วนะคะ ถ้าไปตั้งไฟเดี๋ยวตัวน้ำเชื่อมมันจะไปรัดแป้งและแป้งจะแข็งได้ ไม่ต้องตั้งไฟค่ะ ต้มน้ำเดือดให้เดือดอีกรอบนะคะ จากนั้นเอาตัวไข่เต่านะคะ ลงไปต้มให้แป้งสุกค่ะ เมื่อแป้งสุกนะคะ ใช้กระชอนตักตัวไข่เต่าขึ้นมาสะเด็ดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รีบเอาไปใส่ลงในตัวกะทิทันทีค่ะ นี่นะคะ เราก็เอามาใส่ในตัวกะทิทันทีนะคะ ตัวแป้งก็ร้อน ตัวกะทิก็ร้อนนะคะ จากนั้นคนให้มันเข้ากันแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวไข่เต่านะคะ ผึ้งจะเอาไปตั้งความร้อนอีกนิดนึงค่ะ ให้มันร้อนอีกนิดนะคะ แต่ไม่ต้องให้เดือดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวไข่เต่าในกะทิของผึ้งนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้เป็นตัวปลากริมในน้ำเชื่อมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากค่ะ การที่เราใส่น้ำตาลอ้อยลงไปนะคะ จะทำให้ตัวน้ำเชื่อมมีสีเข้มขึ้น สีก็จะสวยขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกันค่ะ เราก็ตักตัวไข่เต่าลงไปนะคะ แล้วก็ตัวปลากริมนะคะ ใส่ลงไปสลับกันแบบนี้นะคะ แยกด้านข้างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวไข่เต่านะคะ ก็จะมีรสเค็มนะคะ ตัวกะทินะคะ ส่วนตัวปลากริมจะมีรสหวาน แล้วก็หอมน้ำตาลมะพร้าวนะคะ มีความเข้มข้นในตัวนะคะ เวลาทานกันก็เข้ากันดีมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ และที่สำคัญนะคะ แป้งสูตรนี้ไม่แข็งนะคะ นี่ค่ะ เสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อันนี้สำหรับใส่ถ้วยพลาสติกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน คนส่วนผสม2อย่างให้เข้ากันนะคะ ชิมกัน รสชาติจะอร่อยมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ติดขัดตรงไหนสอบถามผึ้งได้ตลอดเวลานะคะ วันนี้ผึ้งขอตัวลาก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ